ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาไลฟ์สดเป็นวันแรกนะครับผม มาแบ่งปันพระเครื่องให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผม เพื่อนพี่น้องๆทุกคนสนใจก็แอดไลน์ ปิดมาได้นะครับผมแอดไลน์ ID MAN.F1 นะครับ ไปที่เหรียญแรกเลยครับผม เหรียญวัดโบสถ์น้อยครับ นี่ครับหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยครับผม สายใครก็จะเหรียญหล่อนะครับหนักปึ๊กเลยครับผม เนี่ยครับหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับ สายใครก็จัดไปนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับผม เหรียญนี้เปิดที่250 บาทครับผม พี่ๆท่านไหนชอบก็ปิดได้นะครับผม250 บาท เหรียญหนานะครับผม น่าจะเป็นหล่อฉีดครับ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ250 บาทครับ ส่งฟรีนะครับผม แจ้งมาที่อยู่มาทางไลน์เลยครับผมแอดไลน์ เพื่อนเลยครับ MAN.F1 นะครับผมแจ้งที่อยู่มานะครับผม พร้อมเบอร์โทรนะครับผม